สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยเล็กสุภาพรอาสวะเดชกำพลนะคะ วันนี้หมวยเล็กจะมาพูดให้ฟังในเรื่องของที่ว่าทำไมหมวยเล็กต้องมาขาย Online นะ เรื่องมันมีที่มาที่ไปยาวหน่อยนะคะ ที่มาที่ไปเลยอันดับแรกนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ หมวยเล็กเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะทำไมหมวยเล็กต้องมาขาย Online ก็ เริ่มต้นเลยเนาะด้วยความที่ว่าหมวยเล็กเนี่ยนะมีโรคประจำตัว นะมีโรคประจำตัว เป็นทั้งมีโรคประจำตัวตั้งแต่เด็กใช่ไหมทั้งลิ้นหัวใจรั่วไทรอยด์ทำงานน้อยแล้วก็โลหิตจางมาตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วทีนี้พอเราเรียนใน ช่วงเวลาเด็กๆเนี่ยที่เราเรียนหนังสือเนี่ย ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมปลายหรือพาณิชย์เลยเนี่ยเราก็ ด้วยความที่มันมี โรคประจำตัวไทรอยด์ใช่ไหมแบบว่ามันปิดกั้นการ เอ่อเรียนรู้อะนะมันก็เลยทำให้แบบเรียนหนังสือไม่เก่งสอบตกทุกวิชาเลยเออแล้วเสร็จแล้ว พอมาเข้าพาณิชย์เนอะก็จบก็มาเรียนเอกภาษาจีนกลางใช่ไหมพอเรียนจบเอกภาษาจีนกลางพอปริญญาตรีสี่ปีเนี่ยครบแล้วนะสี่ปี หลังจากนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยหมวยจะไปเรียนต่อที่ ปักกิ่งเนาะเพราะว่าเราเรียนเอกภาษาจีนกลางมาใช่ไหมเรียนปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ภาษาจีนกลางแต่ว่า Hello Good morning father อืมเราจบปริญญาตรีเนาะเอกภาษาจีนกลางคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาจีนกลางแต่ว่าด้วยความที่ว่าหมวยเล็กเนี่ยมีโรคประจำตัวตอนนั้นน่ะความเข้มข้นของเลือดเนี่ยซีดมากแค่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนั้นน่ะหมวยเล็กมีความเข้มข้นของเลือดแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ประมาณนี้นะต้องฉีดยา ทุกสัปดาห์ให้ความเข้มข้นของเลือดสูงขึ้นแต่มันแต่แล้วทีนี้เนี่ยพอด้วยความที่ว่าเราจะไปเรียนต่อที่ปักกิ่งเนี่ย คือจดหมายเราส่งจดหมายไปที่ปักกิ่งเนาะว่าเราจะไปเรียนต่อเรียนภาษาต่อที่นั่นหนึ่งปีใช่ไหมเออทาง ที่โรงเรียนที่ปักกิ่งเนี่ยเขาก็ส่งจดหมายกลับมาเลยว่าเออตอบรับเราเลยนะว่ามาเรียนได้แล้วนะหนูตอบ เราตอบรับเธอแล้วนะมาเรียนได้เลยแต่มันมีข้อแม้อยู่ที่ว่า มันมีข้อแม้อยู่ที่ว่าเธอต้องมีใบรับรองแพทย์มานะอ้าวเอาแล้วสิอ่ะไป เอาไงก็เอากันเป็นไงก็เป็นกันแล้วก็ไปหาหมอไปหาหมอใช่ไหมโรคประจำตัวเราทั้งลิ้นหัวใจทั้งโรคหัวใจทั้งไทรอยด์ทั้งโรคซี่เนี่ยว่าหมอหนูจะไปเรียนต่อที่ปักกิ่งหนึ่งปีนะคะ หนูจะไปอยู่ที่นั่นหนึ่งปีเรียนภาษาจีนที่นั่นทีนี้หมอโรคหัวใจก็ บอกเลยว่าหมอไม่ให้หนูไปนะเพราะว่าที่นั่นน่ะ ความเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันติดลบสี่สิบองศาหนูไปไม่ได้หรอก เพราะว่าหนูจะ อาจจะทำให้หนูไม่มีชีวิตกลับมาเลย อืมอ่ะโอเคหมอโรคหัวใจบอกงี้แล้วพอไปหาหมอโรคไทรอยด์ต่อหมอบอกว่า แล้วหมอโรคหัวใจบอกว่ายังไงล่ะเออหมอโรคหัวใจบอกไม่ให้หนูไปค่ะ อ่ะถ้าหมอโรคหัวใจบอกว่าไม่ให้หนูไปเนี่ยหมอก็คงต้องไม่ให้หนูไปเหมือนกับหมอโรคหัวใจนะอ้าวคนที่สองก็บอกงี้แล้วว่าไม่ให้ไปอ่ะไปคนที่สามมั่งไปหาหมอโรคซีดเนาะหมอโรคซีดบอกว่าอ๋อหนูอยากไปเหรอ มันมีข้อแม้นะ ถ้าหมูเล็กอยากไปเรียนต่อที่ปักกิ่งเนี่ยมีข้อแม้นะคือหมูเล็กต้องเอา ยาไปฉีดที่นั่นทุกสัปดาห์ด้วยนะไปที่พยาบาลไปที่โรงพยาบาลไปที่คลินิกอะนะเพื่อให้ทางนั้นน่ะเขาฉีดยาเพิ่มความเข้มข้นของเลือดให้หนูทุกอาทิตย์ ไอ้เราก็โอ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะหมอแล้วหนูจะขนไปยังไงแล้วเนี่ย สรุปว่า <laughs> หนูเล็กก็อดไปใช่ไหมอืม อ่ะแล้วอดไปแล้วทำไงล่ะเราก็ทีนี้เราก็ไปเรียนทำขนมนะกว่าจะมาได้เข้าเรื่องของการกว่าจะมาได้ขายออนไลน์ใช่ไหมกว่าเราจะมาถึงวันนี้เนี่ยที่จะมาขายออนไลน์เนี่ย อืมเราก็ไปเปิดร้านก่อนเปิดร้านเราไปเรียนทำขนมด้วยนะเราไปเรียนทำขนมเรียนทำขนมเบเกอรี่ต่างๆนานาเรียนเสร็จเนี่ย คือ มันก็เหนื่อยเนอะด้วยความที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ทำขนมไปก็แบบมีความเหนื่อยเหมือนกันอ่ะถ้าทำไปทำมาก็ หยุดทำอีกละ อ่ะไปเปิดร้านมินิมาร์ทด้วย หยุดทำแป๊บนึงก่อนนะขนมเดี๋ยวเราไปเปิดร้านมินิมาร์ทก่อนนะอ่ะเปิดร้านมินิมาร์ทลงทุนเปิดร้านมินิมาร์ทเองเลยนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหมูเล็กจะ เอ่อ มาอยู่หน้าออนไลน์ เฟซบุ๊ก นี้เลยนะแต่ก่อนหมูเล็กเคยเปิด ลงทุนเปิดร้านมินิมาร์ทนะขายของมินิมาร์ทนะแต่ว่า หมูเล็กเนี่ยก็ลงทุนทำมินิมาร์ทใช่ป่ะก็ลงทุนไปเกือบแสนเลยนะอืมแล้วก็ต้องไปซื้อของที่แมคโครเองซื้อของมาขายเองจัดร้านเองเช็คสต็อกเองทุกวันด้วยนะแล้วทีนี้เวลาที่เราเช็คสต็อกเนี่ยของหายทุกวัน นะ ของหายทุกวันเราก็เครียด นะเครียดไปเครียดมา ผ่านไปเป็นเวลาผ่านไปปีกว่าหมอโรคหัวใจบอกว่าหนู ตอนนี้หนูยังขายเอ่อมินิมาร์ทอยู่เหรอหมอจะขอร้องให้หนูหยุด ขายมินิมาร์ทแล้วนะหนูต้องปิดร้านมินิมาร์ทแล้วนะ เราก็ทำไมอะคะหมอ หนูต้องเลือกแล้วนะหนูอยากมีชีวิตอยู่ต่อหรือหนูจะ หนูอยากมีชีวิตอยู่ต่อหรือหนูจะตายคาร้านมินิมาร์ท อ้าว เอาเอาไงล่ะ ก็ต้องปิดร้านมินิมาร์ทตามที่หมอ บอกให้ปิดร้านเพราะว่าเลือกชีวิตตัวเองไว้ก่อน อืม นะอ่ะแล้วเสร็จแล้วมาหมูเล็กเนี่ยก็แบบว่า ก็ได้ไป ทำธุรกิจเครือข่าย หลายที่ นะแต่ทำธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีความกดดันเนาะเวลาเราแบบว่าตั้งเป้าหมายมากๆเนี่ยแล้วเราก็ไปเข้าแคมป์อะไรต่างๆนานามันมีความกดดันมากทำให้เรา เกือบเอาชีวิตไม่รอดคือ เรา ชัก เราชักหนักมาก สวัสดีค่ะพี่วิชัยสวัสดีค่ะเออเสร็จแล้วพอเราเข้า พวกแคมป์ในธุรกิจเครือข่ายเราก็ชักหนักมากใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเราก็ ไม่ไปแล้วนะเออเราก็มาเสร็จแล้วเราก็มาขายออนไลน์เนี่ยแหละ แต่จริงๆขายออนไลน์หมดเลยก็เริ่มจากขายไบโอสเปรย์ก่อนนะอันดับแรกเนี่ย ขายไบโอสเปรย์เนี่ยเป็นกิจลักษณะที่สุดเนี่ยคือขายไบโอสเปรย์ นะเพราะว่าหมูเล็กด้วยความที่มีโรคประจำตัวใช่ไหมเออ <coughs> ทั้งลิ้นหัวใจรั่วทั้งไทรอยด์ทำงานน้อยทั้งโลหิตจางเนี่ยนะ แล้วพอเรามาขายออนไลน์เนี่ยด้วยสิ่งแรกเนี่ยคือไบโอสเปรย์ นะไบโอสเปรย์กับไบโอสเปรย์พลัสเนี่ย ก็เพราะว่าถ้าไม่ขายไบโอสเปรย์ไบโอสเปรย์ไบโอสเปรย์พลัสเนี่ยก็ไม่ได้คือตอนแรกเนี่ยเราก็ ตอนแรกเนี่ยหมูเล็กก็ เอามาใช้ก่อนนะใช้เพื่อดูแลสุขภาพตัวเองเพราะว่าวันที่เรา ยังวันตอนก่อนที่เราจะรู้จักไบโอสเปรย์ไบโอสเปรย์พลัสเนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยหมอโรคหัวใจไม่ใช่หมอโรคไทรอยด์กำลังบอกหมูเล็กว่าหนูถ้าค่าไทรอยด์ของหนูยังไม่ดีขึ้น ครั้งหน้าเดือนหน้าที่หนูมาหาหมอ <coughs> แล้วหนูเจาะเลือดแล้วค่าไทรอยด์ยังไม่ดีขึ้นหมอจะให้หนู admit เจาะน้ำไขสันหลังแล้วนะอ้าวไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากเจาะน้ำไขสันหลังหนูกลัว อืมคิดในใจนะแต่ไม่ได้บอกหมอหรอก อืม เสร็จแล้ววันหลังจากนั้นไม่ไม่นานเนี่ยเราก็ได้รู้จักไบโอสเปรย์กับไบโอสเปรย์พลัสเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราก็แบบว่าเออไหนๆหมูเล็กก็กินยาหาหมอมาทั้ง เกือบทั้งชีวิตแล้วนะตอนที่รู้จักไบโอสเปรย์กับไบโอสเปรย์พลัสเนี่ยสามสิบเจ็ดแล้วนะแต่เราอ่ะไม่สบายตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่หกขวบนะเออจำความได้หกขวบก็ให้น้ำเกลือทุกอาทิตย์เลยอะนะแล้วก็ถึงอายุสามสิบเจ็ดปีถึงจะได้รู้จักตัวเนี้ยไบโอสเปรย์กับไบโอสเปรย์พลัสเนี่ยเออแล้วก็ใช้มันเนี่ย ควบคู่กับการกินยานะก็แค่พ่นเข้าใต้ลิ้นเนี่ยพืดพืดแค่ตื่นนอนก่อนนอน ก่อนนอนตื่นนอนแค่นี้นะเออพ่นเข้าใต้ลิ้นเนี่ยแล้ว แล้วควบคู่กับการกินยาใช่ไหมแล้วเวลาเราไปหาหมอเราก็ไปหาหมอเจาะเลือดเหมือนเดิม เสร็จแล้ว หนึ่งปีผ่านไปครบผลงานวิจัยที่ใช้ตัวนี้นะแล้วก็รวมกับในช่วงระยะก่อนจะครบหนึ่งปีเนี่ยแล้วก็ไปหาหมอทุกเหมือนเดิมเนี่ยแล้วก็เจาะเลือดเหมือนเดิมเนี่ยเออปรากฏว่า หมอทั้งโรคหัวใจทั้งไทรอยด์แล้วก็โรคซีดเนี่ยเขาก็บอกเออหนูค่าไทรอยด์หนูมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะหมอจะไม่หนูเจาะน้ำไขสันหลังแล้วนะอืม เพราะว่าตอนที่หมูเล็กเริ่มใช้ตัวเนี้ย Biospray Biospray Plus เนี่ยหมูเล็กก็มีไปบอกหมอเหมือนกันว่าหนูจะใช้ตัวนี้ควบคู่กับการยานะหมอนะ หมอก็บอกว่าเออถ้ามันทำให้หนูดีขึ้นหนูก็ใช้เถอะแล้วถ้ามันไม่ได้ทำให้เอ่อถ้ามันไม่กระทบกระเทือนกระเป๋าตังค์ของหนูเนี่ยหนูก็ใช้เถอะ หมอก็อยากให้หนูมีสุขภาพดีขึ้น เนาะอืมแล้วก็พอหลังจากนั้นมาเราดีขึ้นเนี่ยหมอก็บอกเงี้ยว่าดีขึ้น พอครบหนึ่งปีครบครบผลงานวิจัยของ Biospray Biospray Plus เนี่ยเราก็ได้หยุดกินยาโรคหัวใจเราก็ได้หยุดกินยาโรคซีดแล้วเราก็ไม่ต้องกินยาโรคซีดเราก็ไม่ต้องกินยาโรคหัวใจด้วยกินแต่ยาไทรอยด์นะเราก็เลยเฮ้ยอย่างเงี้ยเราต้องเอ่อขายตัวนี้นะเพื่อ ให้ทุกคนที่เขามีปัญหาสุขภาพเหมือนหมูเล็กหรือแย่กว่าหมูเล็กได้มาใช้ Biospray กับ Biospray Plus ด้วยกันด้วยการ เอ่อแชร์แบ่งปันบอกต่อใน Facebook เนี่ยแหละเพราะว่าหมูเล็กเนี่ย แต่เดิมมาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่รู้จักคนเยอะนะด้วยความที่ว่าเราอะ อยู่วันๆอยู่แต่ในบ้านวันๆอยู่แต่หมอ เนาะรู้จักแต่หมอกับคนในบ้านก็ไม่ได้รู้จักใครมากมายในคนนอกบ้านเนาะ อืมเสร็จแล้ว อ่ะพอ Biospray Biospray Plus เสร็จใช่ไหม หลังจากนั้นมาเนี่ยหมูเล็กก็มาขายตัวนี้ต่ออีก <coughs> เนี่ยมัทฉะชาเขียวหมักผมคามิโอเกะเนี่ย กับเซรั่มเนี่ย ทำไมต้องมาขายตัวเนี้ยเอ้าก็หมูเล็ก ที่บ้านหมูเล็กอะ ที่บ้านหมูเล็กเนี่ย เป็นคนที่ <coughs> บ้านหมูเล็กมีกรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์ผมหงอกก่อนวัยอ่ะผมหงอกก่อนวัยแล้วพวกเราเนี่ยก็จะเป็นพวกผมเส้นใหญ่ใช่ป่ะก็จะเห็นหงอกง่ายอ่ะเออแล้วเสร็จแล้วตัวหมูเล็กเนี่ยก็มีโรคประจำตัวอย่างที่หมูเล็กบอกใช่ไหมแล้วทีนี้พอหมูเล็กได้รู้จักตัวนี้มัทฉะชาเขียวหมักผมคามิโอเกะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะ ซึ่งจะไม่ส่งผลข้างเคียงต่อ หนังศีรษะจะไม่ซึมเข้าหนังศีรษะจะไม่ส่งผลจะไม่ซึมจะไม่เอาเคมีที่ส่งผลเสียต่อหนังศีรษะเราเข้าไปในร่างกายจะได้ทำให้ให้จะได้ช่วยให้เราห่างไกลจากมะเร็งหนังศีรษะเพราะว่าตัวนี้มันสกัดจาก มัทฉะชาเขียวหมักผมใช่ไหมแล้วก็พวกเอ่อแคชเชียร์ นะแล้วก็ อาแกนแล้วก็พวก อะไรนะ เขาเรียกว่ามี สี่ตัวไม่เอาไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยมาบอกวันหลังที่รายการ ของเรื่องนี้โดยเฉพาะนะแล้วก็ตัวนี้ด้วยเออก็ขายตัวนี้แหละก็ ด้วยความที่ว่าเราอ่ะอยากจะมีผม สวยผมดีแล้วก็ไม่ต้อง มี ผมหงอกโดยที่ไม่ต้อง มีเคมีเข้าร่างกายอะไรเงี้ยนะอืมเราก็เลยมาขายตัวนี้ด้วยเสร็จแล้วเนี่ย นะ เราก็มาขายตัวนี้ต่อปุ๊บดีท็อกเนี่ยเพราะว่าหมูเล็กเนี่ยด้วยความที่มีโรคประจำตัวไทรอยด์ใช่ไหมไทรอยด์ทำงานน้อยมันทำให้เรามีอาการท้องผูกอ่ะใช่ป่ะผลข้างเคียงอ่ะ ถ้าเรากินยาถ้าแต่ก่อนเราต้องกินยาถ่ายขนาดแรงเลยชื่อดาวคอนแหลกแต่โอ้ยมันทรมานเกินไปมันต้องบิดอย่างแรงเลยบิดหนักมาก นะบิดหนักมากแล้วพอเราไม่กินยาถ่าย เราก็มากินพวก ดีท็อกตัวอื่นที่เราเคยกินตัวอื่นก็มีนะทั้งหลายตัวที่ผ่านมาก่อนที่เราจะได้มารู้จักอุ๊บดีท็อกเนี่ย อืม แต่ว่าดีท็อกตัวอื่นที่ผ่านมาที่ผมเคยกินมาเนี่ยเอ๊ะมันก็มีทั้งอร่อยและก็ไม่อร่อยนะแต่ว่าที่สำคัญ กินแล้ว หยุดกินไม่ได้หยุดกินเมื่อไหร่ เอ่อขับถ่ายไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยเออ พอมันรู้จักตัวเนี้ยเฮ้ยมันได้ปรับสมดุลลำไส้ว่ะมันได้ปรับสมดุลระบบการขับถ่ายว่ะ แล้วพอเรากินตัวเนี้ยต่อเนื่องมาห้ากล่องผ่านไปแล้วเนี่ยใช่ป่ะ พอเราหยุดกินปุ๊บดีท็อกวันไหนเนี่ยที่เราไม่ได้กินตัวเนี้ยมันทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นสามารถขับถ่ายได้เองแบบ สบายๆอ่ะ อืม นะไม่มีปวดบิดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยที่แบบ ความทรมานอะไรพวกนี้ไม่มีเลยเออเสร็จแล้ว ผู้หญิงเราเป็นผู้หญิง เราก็ไม่อยากหยุดสวยใช่ป่ะเออ ก็อย่างที่บอกอ่ะผู้หญิงไม่อยากหยุดสวยแล้วก็ไม่อยากมีผมหงอกใช่ป่ะ ก็อยากผมสวยใช่ป่ะก็ขายนี่ด้วยใช่ป่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเราก็ เออได้ฟังคอร์สครูลุงเนาะครูลุงบอกว่าถ้า เราอ่ะตอนเนี้ย ขายออนไลน์มาแล้วรู้สึกว่ามันติดขัดอะไรอยู่ให้มาลองเข้าคอร์ส จูนจิตเปิดคลื่นความรวย แล้วก็เปิด บินตัวเนี้ย มาสทองคำ ยี่สิบสี่ เค ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็คือถ้าซื้อถ้าเปิดบินตัวเนี้ยมาสมาสทองคำ ยี่สิบสี่ เค เนี่ยห้ากล่องใช่ป่ะ เจ็ดพันห้าร้อย กล่องนึงมีสามซองเนาะเออ แล้วถ้าซื้อห้ากล่องเปิดบิน เจ็ดพันห้าร้อย แล้วเนี่ยจะได้เข้าคอร์สเปิดขึ้นความจูนจิตเปิดขึ้นความรวยด้วย อย่างเงี้ยนะเออเพื่อที่เราจะได้แบบว่ารู้ว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนที่ในการที่เราขายออนไลน์แล้วมันยังไม่ success เนี่ยเออก็มาเข้ามาเรียนปรากฏว่าเฮ้ยมันเกินคุ้มว่ะ มันเกินคุ้มที่เราได้เข้าคอร์สนี้แล้วก็เราก็จะได้ ผิวหน้าที่สวยด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้สิ่งเหล่านี้ยังไงเราก็ต้องไปพวกคลินิกอยู่ดีใช่เออเราก็เลย มาขายออนไลน์เหล่านี้แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ การที่เรามาขายออนไลน์เนี่ยคือ อย่าลืมนะตะกี้นี่หมูเล็กก็บอกไปแล้วว่าถ้าหมูเล็กอะ แต่เดิมเนี่ยหมูเล็กสุขภาพไม่แข็งแรงถ้าหมูเล็กไปทำงานนอกบ้านมันก็ส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพหมูเล็กหมูเล็กมีโจทย์ ชีวิตของหมูเล็กคือ เวลาและสุขภาพด้วยความที่หมูเล็กสุขภาพไม่แข็งแรงเนาะ มีโรคประจำตัวไม่เหมือนคนอื่นเขาเป็นคนพิเศษพิเศษแบบนี้โรคพิเศษพิเศษแบบนี้นะก็เลยต้องมาก็เลยมาขายออนไลน์ดีกว่าแล้วก็ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี้ย การขายออนไลน์เนี่ยมันมาแรงกว่า ที่เราจะไปเปิดหน้าร้านเนาะเพราะว่าเกิดเปิดหน้าร้านเดี๋ยวนี้เนี่ยในยุคโควิดก็โอ้โหค่าที่ก็โคตรแพงใช่ ลงทุนอะไรก็แพงชิบเป๋งเลย อะไรต่ออะไรต้องมาจ้างคนนู้นนี่นั่นไม่ไหวหรอกสำหรับหมูเล็กเนี่ย ด้วยความที่เรามีปัญหาสุขภาพด้วยเราก็เลยงั้นหมูเล็กมาขายออนไลน์ดีกว่าเพราะว่าสุขภาพหมูเล็กก็จะได้ไม่ แย่ไปกว่านี้แล้วหมูเล็กก็จะได้ให้ไบโอสเปรย์ ไบโอสเปรย์พัทช่วยปรับสมดุล ฮอร์โมน เนาะช่วยซ่อมแซมความเสื่อมของร่างกายของหมูเล็กให้สุขภาพแข็งแรงตลอดเวลาเนาะเออ คนที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพก็ใช้ได้นะหมูเล็กไม่ได้บอกว่าคนที่ ไม่มีปัญหาสุขภาพแล้วจะใช้ไม่ได้นะ นะ อันนี้ก็เหมือนกันไม่จำเป็นว่าอุ๊บดีท็อกเหมือนกันไม่จำเป็นว่าพี่ไม่มีปัญหาขับถ่ายแล้วพี่จะไม่กินมันไม่ใช่นะพี่คิดผิดนะคะ ตัวเนี้ย มันเข้าไปดีท็อกสี่ระบบเนอะอุ๊บดีท็อกเนี่ยทั้งหลอดเลือดตับลำไส้แล้วก็ antioxidant ยังไงคนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาก็ต้องกินต้องหายใจแค่กินเข้าไปแต่ละวันในสามเวลาหรือว่าจะมีเวลาไอจุกจิกอีกกาแฟเอ่ยขนมเอ่ยนู่นนี่นั่นนั่นน่ะมันก็แถมเนาะแถมสารพิษต่างๆเข้าไปในร่างกายเราอ่ะใช่ เออ มันเลยต้อง ดีท็อกหลอดเลือด ดีท็อกตับลำไส้แล้วก็ antioxidant เพื่อที่ให้ร่างกายข้างในเซลล์ในร่างกายข้างในเนี่ยไม่เกิดการอักเสบเนาะอืม เออแล้วทีนี้ พอมาเราพอเราได้มาขายออนไลน์ใช่ป่ะเราก็แบบได้รู้จักแบบ เออ มันได้มันต่างมันต่างกันกับการขายการไปออฟไลน์ก็คือออฟไลน์คือแบบว่าต้องไปพบเจอผู้คนใช่ไหมพอเราไปออฟไลน์ไปเจอผู้คนแบบว่าเขาก็จะหาว่าเราไปตื้อง้อขอซื้อกับเขาอะเขาจะแบบรำคาญเรามึงไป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 กูไม่อยากคุยกับมึงอะไรอย่างเงี้ยโอ้เจอโคตรเยอะเลยอะไม่เอาอะไม่อยากเจออย่างเงี้ยแล้วอะอืมแล้วแบบว่าบางทีเราก็ไปแบบแบ่งปันเรื่องของสุขภาพเราเนาะที่ต่างจังหวัดเออก็ มันก็ใช้ค่าใช้จ่ายเดินทางเยอะเนาะ ไม่คุ้มเลยเนาะสู้มาขายออนไลน์ไม่ได้ ไม่ต้องเสียเงินเยอะขนาดนั้นเพราะว่าการที่มาขายออนไลน์คือยังไงเราก็ต้องจ่ายค่าโทรศัพท์อยู่แล้วจ่ายค่าเน็ตอยู่แล้วใช่ไหมต่อเดือนน่ะมันก็ใช้ให้คุ้มไปสิยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้วอ่ะใช่ป่ะเนาะ อืม หมูเล็กก็อยากจะแนะนำอย่างนี้แหละนะว่า ถ้าเรามาขายออนไลน์น่ะ นะมาขอขายออนไลน์เนี่ยมันก็ได้ข้อดีกว่าตั้งหลายอย่างไม่ต้องแบบว่าเหนื่อยด้วยไปเดินตามร้านค้าตู้นู่นนี่นั่นแล้วแบบเจอกับคน แบบ รังเกียจเราอะเราก็แบบรู้สึกแบดเนอะรู้สึก รู้สึกไม่ดีใช่อืม ก็เลยมาขายออนไลน์ดีกว่านะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่หมูเล็กมีโรคประจำตัวเนี่ย เราก็ยังต้องเอ่อหมูเล็กก็ยังต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะสู้กับตัวเองต่อไปเรื่อยๆใช่ป่ะก็เลยต้องใช้วิธีมาขายออนไลน์แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนได้มีสุขภาพดีไปด้วยกันด้วยเนาะ อืม ทั้งไบโอสเปรย์ไบโอสเปรย์พาร์ทนี่น่ะ นะ ยังไงยังไงทุกคนเนี่ยก็ต้อง ใช้ร่างกายไปทำงานใช่ไหมแต่ถ้าทุกคนมีสุขภาพไม่ดีมันก็ต้องอยู่บ้าน แล้วก็ไม่ได้รายรับแน่ๆแหละถ้าสุขภาพไม่ดีก็ต้องคุมล้มหมอนนอนเสื่อรายรับก็ไม่เข้าใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นใช้ไบโอสเปรย์ปรับสมดุล ฮอร์โมนในร่างกายกันนะแล้วก็ ซ่อมความเสื่อมฟื้นฟูสเต็มเซลล์ให้ลุกขึ้นมาทำงานให้แข็งแรงกว่าเดิมดีกว่าเนาะแล้วก็ มา ให้อุ๊บดีท็อกเนี่ยช่วยให้ ช่วยซ่อมฟื้นฟูให้ ภูมิคุ้มกันในระบบองค์รวมของลำไส้ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าฝนหน้าร้อนหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหกินอาหารแล้วก็ทำให้เราท้องเสียได้โดยไม่รู้ตัวเคยได้ยินไหมคะว่า เฮ้ยทำไมคนเราเนี่ยทำไมไอ้คนนี้มันแข็งแรงดีแต่พอมันกินอาหารเป็นพิษเข้าไปหน่อยเดียวเนี่ยมันถึงขั้นต้องเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ไซโยนาระ บายบายโลกนี้ไปเลยอย่างเงี้ยนะก็มีนะเพราะว่าสิ่งที่การที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเขาเนี่ยไอ้ระบบองค์รวมเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมมันก็เลยทำให้เกิดพอเจอพวกสารพิษเข้าไปอ่ะอาหารพิษเข้าไปเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาอ่ะในระบบองค์รวมทั้งเม็ดเลือดขาวทั้งอะไรต่ออะไรในข้างในระบบองค์รวมของเขาเนี่ยมันก็เลยแบบ ดิ่งลงเหวไปเลยแล้วก็ ลาโลกนี้ไปเลยอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเลยต้องให้อุ๊บดีท็อกช่วยระบบองค์รวมนะเขาไปปรับสมดุลในระบบองค์รวมไปปรับสมดุลในระบบลำไส้แล้วก็พวกเม็ดเลือดขาวให้มันแข็งแรงแล้วก็ตัวนี้ไบโอสเปรย์ไบโอสเปรย์พัทเนี่ยก็จะใช้เข้าไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน นะทั้งฮอร์โมนเจริญวัยแล้วก็ฮอร์โมน ไอ จี เอฟ วัน แล้วก็ซ่อมสเต็มเซลล์ในร่างกายเราอ่ะ เขาเรียกว่า เซลล์ต้นกำเนิดอ่ะให้มันกลับมาแข็งแรงอ่ะนะอืม มันจะได้อยู่กัน เราจะได้มีแรงออกไปทำงานเนาะ อืม มีแรงไปทำมาหากินได้ดีๆนะ แล้วก็ สำหรับ ทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเวลาเราไป เดิน เอ่อ ตากแดดตากลมมาใช่ไหมหน้าไปหน้าเราก็จะแบบเอ่อรู้สึกล้าเนอะผิวล้าก็ให้ มาสก์ทองคำ ยี่สิบสี่ เค เนี่ย ช่วยนะมันจะได้แบบว่าผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ อืม มาสก์ทองคำ ยี่สิบสี่ เค เนี่ย ถ้าคุณได้ใช้แล้วคุณจะแบบโอ้โหมัน มันแบบว่าสุดยอดมันหอมมันแบบว่าผ่อนคลายรีแลกซ์ได้ดีมากเลยอ่ะอืม ฮิปโปอย่าทำบ้านเลอะเทอะนะ อืมแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะ คือตอนนี้มันก็ ออกไปทำผมนอกบ้านก็ยุ่งยากใช่ป่ะยังไงยังไงทุกคนบางคนก็มีผม แตกปลายผมเสียผมไม่รักดีผมงอกสารพัดจะผมไม่ดีอะนะก็ให้มันจากชาเขียวมาผมคามิโอเกะเนี่ยไปช่วย ปรับสมดุลนะปรับสมดุลเส้นผมหนังศีรษะให้แข็งแรงห่างไกลเคมีกันดีกว่านะคะถึงเราจะใช้แชมพู อะไรอยู่ก็ตามเนี่ยแชมพูตามท้องตลาดมันก็มีเคมีครับซึมเข้าอยู่หนังศีรษะเราได้ถึงสิบเท่าเลยนะเพราะว่าหนังศีรษะเราเนี่ยมันไม่สามารถ เอ่อหลีกเลี่ยงวิธีอื่นได้เลยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องให้มัทฉะชาเขียวหมักผมคามิโอเกะเนี่ยเข้าไปช่วยนะ ช่วย ฟื้นฟูซ่อมแซมเส้นผมหนังศีรษะให้แข็งแรงนะคะ อืม ก็หวังว่าสิ่งที่หมูเล็กมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ หวังว่าการที่หมูเล็กมาแบ่งปันในวันนี้เนี่ย จะได้ ประโยชน์ให้กับ คุณผู้ฟังพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้หมูเล็กก็ขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หมูเล็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไบโอสเปรย์บุ๊บดีท็อก หรือว่า มัทฉะชาเขียวหมักผมเซรั่ม นะ หรือว่าตัวนี้ มาสก์ทองคำ ยี่สิบสี่ เค ก็ทักมาสั่งซื้อกับหมูเล็กได้ที่ inbox นะคะหรือโทรศัพท์มาสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะหรือเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า หก แปด นะคะวันนี้หมูเล็กก็สวัสดีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ